นี่คือคำเตือนถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
เร็ว
รูปรถสอยดาว
แฟนเห็นอะไรป่ะแฟน เห็นอะไรหรือเปล่า ไอจี
พี่น้องแผนเดิมปะเนี่ย
เห็นเดิม
แบบ
เราได้ดอกป้าลูก
กลับมา
ได้ปะ
มันน่าจะรู้
เจอแผนเนี่ยครับเจอ
แต่เรามี
มันน่าจะรู้ละ
รอบเนี้ยน่าโดนล้อมจับเลย
งั้นเป็น
แต่
งั้นย้ายไปแผน B
ถ้างั้นกลับไปเล่นแผนเดิมเนาะ
มีแผนด้วยเหรอพี่
แผน B คืออะไรดีพี่แผน B
นั่นแหละ
พี่
ไอพี่เดี๋ยวเราวิ่งออกให้เขาตีกันบ้างให้เขาตีกันบ้างตั้งแต่เล่นมา5-6 วันมันยังไม่ตีกันเลยเออ
เราลองแผนโฉบเฉี่ยวเยี่ยวแมวไหมล่ะพี่
พี่ชิริว
ก็เหมือนเดิมนะเรื่องตายดังๆ
พี่ชิริว
เหมือนเดิม
แคร์ดาวผมน่ากินนะ
ร้อยพี่ก็น่า
มันสุกหรือเปล่าวะมัน
ชมพู
พี่รถหลับ
สีชมพูไง
กูก็จะแบบ
สวย
มันมีที่ไหนไข่ดาวสีชมพูไม่มี
ผมนี่แหละ บนหน้าผมแล้ว
สรุปผมหรือไข่ดาว
ไข่ดาวครับ
สรุปให้ดูไข่ดาวหรือให้ดูผม
ให้ดูใจ
พี่ทักเบอร์ผมมาที่3151
พี่เดียว
มึงมีแฟนมึงดูสิ
ผมถามแล้วไม่มีใครขายเกาะ
ผมยิ้มละเลย
เดี๋ยวก็ทำเอง ไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ยน่ากลัว
กูอยากรู้ว่าไอ้เกาะที่เขารับซื้อกันเนี่ย5,000 5,500เนี่ยกับทำเองเนี่ย
ไม่มันคนรับแต่ไม่มีคนขายพี่
ทำเองคุ้มกว่าพี่เดียว
เรามีทอง copper เยอะเราไปนั่งถมอันนี้ก็ได้นะพี่ถมไม้ถมเหล็กเอาอ่ะผมว่าคุ้มกว่านะ
เหล็กก็น่าจะมีอยู่มั้งเล่นลงกัน
ไม้อะไม้
ถ้าเราต้อง
แผนเดิมไปเนี่ย
ใช่
พี่อารมณ์บอกว่าจะถมไม้
เหล็กเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะต้องคืนหนี้ด้วย
งั้นเราทำเหล็ก
50 แพ็ค
ของผม
เสียไม่ได้มี
ฟาร์มเกาะผม2 วันผมได้500 ตัวพี่
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ฟาร์มเกาะนะ
ใช่500 ตัวอยู่ในตู้นะผมไปฟาร์มเมื่อวันก่อน
ฟาร์มเกาะ
ขายหรอ
คือ
ไม่พี่ฟาร์มใช้เองนี่แหละ
ไม่คือเองทำยังไงเอาเองทำอะไรบ้างเองอธิบายหน่อย
ผมมีของเหรียญในตัวพี่แล้วก็แค่ไปจีเหล็ก
อ๋อ
ได้มีของ copper
จะจีเหล็ก
2 วัน500 ตัวอยู่ในตู้
แล้วถ้าเกิดรับทอง copper แล้วก็แต่พวกเหล็กพวกไม้ไปทำเอง
ใช่พี่เหล็ก
ทำเอง
ให้ผมทำได้วันละ1,000 ตัว
อะไรอ่ะ
ผมเบิกแก๊งอ่ะเดี๋ยวเอาคืน
ได้นี่ ยังไม่เคยเจอความทรมาน
แผนเดิมเราได้100M แล้วก็ซื้อกล่องไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะแดกเหล็กได้
เรานี้ก็เปลี่ยน
เฮ้ยเขามาแผนใหม่เขามาแผนใหม่
อันนี้ไง
วันโดนลุมบ้างอ่ะ
วันสุดท้ายของภาคดึกไงวันสุดท้ายของภาคดึกพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันก็ไม่เจอละ
เขาบอกว่าครั้งสุดท้ายก็ขอ
ไม่ต้องบัฟนะเล่นปกตินะ
เจออย่าบัฟนะอย่าบัฟนะ
ภาคบ่ายยังเจอ
มาหน่อยมาหน่อยภาคบ่ายมาหน่อย
ฟังเสียงเพื่อนด้วยนะพวกพี่หม่องพวกอะไรเวลาเขาบอกให้ตั้งแบบกลับมาตั้งโซนอะไรเงี้ยมึงตามเสียงพี่หม่องด้วยนะ
ถ้าไม่มีอ่ะมึงก็หันเห็นภาพมึงก็พูดเลยภาพมันไม่ค่อยดีมันก็มูฟออกมา
ตั้งโซนอ่ะตั้งโซนอ่ะพูดอ่ะ
สมมุติว่ามึงเล่นน่ะถ้าเกิดอีกแก๊งหนึ่งมันจะเข้าอ่ะใครที่เห็นนะมึงต้องเรียกเพื่อนถอยมาตั้งโซนได้หรอ
ก็จะล่ำ
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
เขาจะล่ำกันเนาะ
ถ้าเป็นเราวิ่งไปเมื่อกี้เราโดนแล้วนะบอกเลย
ไม่เขาอยู่ใกล้กันมากเอ้ยถ้าเขาตีกันถ้าเขาตีกันเราปล่อยนะแต่ถ้าเขาไม่ตีกัน
เราลองไม่เก็บไหมแล้วก็ให้เขาอยากรู้ว่ามันเขาจะเข้า
มันก็ได้ไปเลยแล้วมันก็ได้ไปเลย
ผมว่าเขาได้ไปเลยชัวร์เลยว่ะ
ปล่อยมันอ่ะพี่ปล่อยมันจะได้รู้ไง
เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนมึงฟังก่อน
มึงให้มันเก็บไปเลย
มันอยู่บนกล่องเก็บไม่ได้ไม่รู้มันอ่ะ
มันจะได้แล้วเนี่ย
เก็บ
ใครบอกว่าเก็บไม่ได้
นายกพี่มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้
มันผิดมันผิด
ก็ดีปกติออฟไลน์ยิงเรานะนั่นน่ะชนเราแล้ว
ไม่ปล่อยเราก็เช็คชื่อเลยมาเช็คชื่อ
มา
เช็คชื่อเลยเช็คชื่อ
แม่งน่าเกลียดจัด
ไอ้จับกลุ่มบ้าน
แค่นี้มันก็รู้แล้วพี่แค่นี้มันก็รู้แล้ว
เฮ้ยไม่วงบีบวงบีบล่อ
สุดท้ายก็บวกเดียว
เก็บเสร็จไม่ได้บอก
ไม้ฟังพี่เลี้ยวนะเล่นกระจายกันหน่อยไม้เล่นกระจายกันหน่อย
โดนยิงแล้วมันโดนยิงแล้ว
ไม่มันคือไม่ใช่หรอ
เจอเราเนี่ย
เราฟังพี่เลี้ยวให้เข้านะ
กล่องหาย
แค่นั้นมันก็รู้แล้วพี่
มาจับกลุ่มมา
จับหน่อย
โอ้ตามแผน
มาจับ
ตั้งเกียรติจัด
เขารู้ไหมนะยืนบนกล่อง
มันวิ่งไป
มาจับกลุ่มไม่ต้องสนใจไม่ต้องพูดเงียบ
พอแล้ว
ไม่มีลูกไหนชัดเท่าลูกนี้อีกไงเยี่ยม
ยืน enjoy ครับผม
ของเราใครหายโอเค
มีใครมีรูปไหมมีใครมีรูปไหม
พี่ฟ้าโกอยู่
ผมลองแคปไปแจ้งดู
ผมมี
โอเวอร์เลย์
มีโอเวอร์เลย
บ้านนี้ขาดใคร
ก็มีไว้เลยอยู่
อันนี้อโลนบ้านนี้ครบ
ซื้อแผ่นโย
อโลนคนเดียว
กับไอ้ที่นั่นแล้วลดพุง
แยกแยะได้อโลนคนเดียว
โอเค
คนละ
สวยกูไม่ตั้งใจ
ไม่เสียของ
พี่เล่นเบอร์ของนะครับเมื่อกี้เล่นไปเยอะมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยขอพูดอะไรก่อนไอ้ยอเอาบ้าไปกันยัง
ดูมันมองหน้าดิ
ไม่พวกมึงใช้เกาะกันเวอร์มากเลยนะบอกกูบอกตรง เวอร์มากไอ้ใครเอากูให้สารภาพมาเดี๋ยวนี้ใครเอาเกาะไปเล่นพวกบ้านพวกอะไรเยอะบ้างเอา
ไม่ใช่
สารภาพมา
ไม่ค่อยได้เล่นบ้าน
อ่ะพิธีพูดออกมาเลย
พี่ไม่ได้เล่น
ขอบคุณสำหรับข้อมูล
กูว่าเกาะที่หายไปเยอะๆเนี่ย น่าจะไปหมดกับบ้านกับธนาคารเล็ก ถ้าให้กูเดา
ผมจะเพน
โอ้โหคนเล่นธนาคารเล็กออกปุ๊บไปเมื่อกี้พี่
เอาไม่เอาทุกวันนี้ธนาคารเล็กคนเล่นเยอะไหม
ไม่เยอะนะ
หมายถึงแบบแก๊งอื่นอ่ะ
ออกแก๊งอื่นมีพี่
กูจะบอกว่าถ้าเกิดมันเยอะเกินอ่ะ
วัน
มึงอาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้นะถ้าเกิดคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะ
แต่ธนาคารใหญ่อะมันไม่มีใครงัดเลยนะพี่วันนี้ไม่มีใครงัดเลย
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไป
ไม่ธนาคารใหญ่มันเป็นงั้นอยู่แล้ว
ใช่
แต่หมายถึงธนาคารเล็กอ่ะเล่นได้แต่ถ้าเกิดแบบมันเป็น10แก๊งอย่างเงี้ยเข้าใจปะมึงต้องไปต่อคิวเล่นทีละแก๊งอ่ะ
นี่ไงพี่ถามไอ้หัวเขียวน่ะรันร้อยน่ะธนาคารเล็กอ่ะยืนเหม่อน่ะ
ไม่แต่กูไม่ค่อยอยากบังคับว่าเออมึงห้ามเล่นนะมึงห้ามเอาของไปเล่นนะไงเข้าใจปะถ้าสมมุติว่าพวกมึง active อยากเข้าเมืองอ่ะกูก็อยากให้พวกมึงเล่นแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาช่วยกันหาทรัพยากรเนี่ยในส่วนเนี้ยงงไหมเออประมาณนั้นแหละ
ข้อส่วนนี้เราไม่ได้ไม่เห็นปะน่ะ
เดี๋ยวไป
ว่า
ส่งเงินหน่อย
เออ
ผมไปเบิกรถให้
รู้มองรู้
ไม่โยนผมลงละ
ทำไร
เจอครับเจอพี่เจอครับเจอครับทุกคนบ๊ายบายเรียนที่สวัสดีครับ
มองกูก็ว่ามันนิ่งๆมาทำอะไร
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ